How to ทำยังไงนะคะ ให้เราฝึกสติสมาธิได้อย่างง่ายๆ สบายๆ และสามารถทำได้ตลอดทั้งวันนะคะ นั่งสมาธิเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆ จริงๆก็เห็นความสำคัญของมันแหละนะคะ ว่าการฝึกสมาธิมีความสำคัญยังไง มีประโยชน์ยังไงในการที่เราจะฝึก แต่ว่าพอที่เราคิดจะฝึกก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีเวลา วันนี้ยูมีเทคนิคง่ายๆที่จะทำให้เราสามารถที่จะจัดสรรเวลามาทำสมาธิหรือฝึกสติระหว่างวันได้ค่ะ ภาวนาที่สามารถภาวนาง่ายๆระหว่างวันนะคะ เช่นคำว่าสัมมาอรหัง พุทโธ หรือว่ายุบหนอพองหนอ แล้วแต่ที่เรารู้สึกชอบ หรือว่าเราคุ้นเคยกับคำไหน เราก็สามารถใช้คำนั้นได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่เราเลือก 3 ประโยคนี้แล้วนะคะ ว่าเราจะเอาประโยคไหนนะคะ ระหว่างวันตั้งแต่ตอนที่เราตื่นนอนนะคะ เราก็สามารถที่จะภาวนาคำเหล่านี้ได้เลยนะคะ ตั้งแต่ตอนตื่น อย่างเช่นยุ้ยนะคะ เลือกคำว่าสัมมาอรหังนะคะ ก็จะตื่นนอนเนี่ย ก็จะนั่งหลับตาสักแป๊บนึง แล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังสัก10ครั้งนะคะ ก็ค่อยไปทำภารกิจ พอตอนที่เราเดินไปทำภารกิจ เรานึกออกเราก็ภาวนานะคะ สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังนะคะ เดินไปเข้าห้องน้ำ แปรงฟันก็สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังนะคะ ลืมก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เวลาที่เราไปอาบน้ำนะคะ ทำภารกิจเข้าห้องน้ำนะคะ หรือว่าเราจะทานข้าวนะคะ ก็สัมมาอรหัง แต่ว่าบางทีเราอาจจะลืมบ้าง ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ฝึกแบบสบายๆไป ถ้าเรามีชั่วโมงการฝึกสติไว้นะคะ พอเราได้ทำแบบนี้ตลอดทั้งวันนะคะ ไม่ว่าจะกินข้าวเดินทางงาน หรือว่าเราทำอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็นึกออกเมื่อไหร่ แล้วก็ภาวนาสัมมาอรหัง พอภาวนาเสร็จแล้วก่อนนอนนั่งหลับตาสัก5นาทีนะคะ แล้วเราจะสัมผัสได้เลยว่า เฮ้ย ทำไมก่อนหน้านี้ที่เราคิดว่าตัวเองวุ่นวายแล้วไม่ค่อยมีเวลา พอเรามานั่งอ่ะ แล้วเราฟุ้งซ่านคิดเยอะนู่นนี่นั่น แต่พอเราได้ฝึกสติระหว่างวัน แล้วเรามานั่งสมาธิ5นาที รู้สึกจิตของเรามันสงบง่าย ก็เพราะในช่วงระหว่างวันของเราได้สะสมสติด้วยการภาวนาสัมมาอรหัง ข้อดีของการสะสมสติเอาไว้นะคะ เวลาที่เรามานั่งสมาธิเราจะไม่รู้สึกทรมานมาก เพราะว่าความฟุ้งซ่านเข้าครอบงำเราได้ยาก เราฝึกสติตลอดทั้งวัน การอยู่กับปัจจุบันฝึกสติเนี่ยทำให้ความคิดของเราที่มันแบบว่าเป็นความคิดที่เป็นขยะน่ะเข้ามาได้ยาก ดังนั้นการที่เราฝึกสติระหว่างวันเนี่ยเป็นการกำจัดขยะทางความคิดของเราออกไป แล้วเวลาที่เรานั่งสมาธิก่อนนอนอ่ะ บางทีเราตั้งใจจะนั่ง5นาที แต่แล้วความรู้สึกของเรามันรู้สึกนั่งดี มันอาจจะพาไปถึง10นาทีก่อนนอนก็ได้นะคะ ดังนั้น ยุ้ยอยากจะแนะนำให้ทุกคนว่ารักษาใจระหว่างวันแม้เราจะไม่มีเวลาไม่เป็นไรแค่เราภาวนาไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะอยากดูลมหายใจนะคะ บางคนอยากจะดูท้องยุบท้องพองก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะภาวนาเหมือนยุ้ยสัมมาละหังก็ได้นะคะ